นายอุดรอรัญญโชติชาวบ้านแห่ใต้ตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้นำผู้สื่อข่าวไปชมการเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนและปลาไนซึ่งเป็นปลากินพืชน้ำจืดที่เลี้ยงง่ายโตไวและขยายพันธุ์ได้ดีพร้อมกับสาธิตการบรรจุลูกใส่ถุงเพื่อเตรียมส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าตามยอดที่สั่งจองไว้ โดยนายอุดรอรัญญโชติชาวบ้านแห่ใต้บอกว่าการเพาะพันธุ์ลูกปลาตะเพียนและก็ปลาไนเริ่มแรกทางฟาร์มจะคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาที่มีสุขภาพที่มีความแข็งแรงและก็มาทำการฉีดยาเร่งกระตุ้นให้ปลานั้นผสมพันธุ์กันจากนั้นก็นำไปปล่อยลงไปในกระชังในบ่อซีเมนต์ที่มีการเติมออกซิเจนให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยปล่อยไว้ประมาณ หนึ่ง วันจากนั้นก็ทำการแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกจากบ่อปล่อยไว้เฉพาะไข่ให้ฟักออกมาเป็นตัวก่อนทำการช้อนไปปล่อยเลี้ยงในบ่อดินที่เตรียมไว้ซึ่งบ่อดินที่จะทำการอนุบาลลูกปลาต้องมีการล้างบ่อและก็ตากดินฆ่าเชื้อโรคก่อนต่อมาก็ทำการผันและก็กรองน้ำเข้าเติมลงไปในบ่อพักไว้หนึ่งคืนค่อยนำลูกปลามาปล่อยเลี้ยงและอนุบาลส่วนอาหารที่ให้กินก็จะเป็นรำแป้งและก็หัวอาหารให้กินวันละสองเวลาและคอยสังเกตดูการเจริญเติบโตของลูกปลาเรื่อยๆโดยการนำตาข่ายมาช้อนดูหากได้ขนาดตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการก็จะทำการสูบน้ำออกจากบ่อเพื่อกรองเอาเฉพาะลูกปลาขึ้นไปพักไว้ในบ่อก่อนที่จะทำการบรรจุใส่ถุงเติมออกซิเจนและก็มัดปากให้แน่นเพื่อส่งจำหน่ายตามยอดออเดอร์ของลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้ล่วงหน้าซึ่งราคาการจำหน่ายก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไซส์ลูกปลาด้วยเริ่มต้นที่ราคาตัวละ ห้าสิบ สตางค์ขึ้นไปแล้วแต่ขนาดของลูกปลารวมทั้งระยะทางของการขนส่งด้วยโดยนายอุดรบอกต่อไปว่าภายในฟาร์มแห่งนี้มีพันธุ์ลูกปลาไว้บริการหลายชนิดโดยเฉพาะแยกไว้เป็นบ่อสลับหมุนเวียนกันไปและสามารถเพาะลูกปลาได้ตลอดทั้งปีเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ติดกับคลองส่งน้ำชลประทานที่เชื่อมมาจากเขื่อนลำปาวซึ่งก็จะมีน้ำไหลผ่านไม่ขาดสายและชาวบ้านที่อยู่ในตำบลแห่ใต้แห่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพในการเพาะลูกปลาขายแทบทุกบ้านจนกลายเป็นธุรกิจหลักที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับครอบครัวครับ
ครับสัมภาษณ์นะครับ เห็นว่าเขามีการเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนครับ
ครับ ครับ
อยู่อยู่ในพื้นที่นี่มีจักบ่อครับอยู่นี่ครับ
อ่า พื้นที่นี่มันมีอยู่หกบ่อครับ
หกบ่อ
ครับ
ครับก็ก็คือหกบ่อนี่มีการแยกการเพาะปลาออกเป็นหลายชนิด
ครับ
ครับปลาตะเพียนก็จักบ่อก็ครับ
อ่า ปลาตะเพียนผมสิเฮ็ดอย่างละบ่อครับ
อย่างละบ่อ
แม่นครับ ตัวนี้ขึ้นตัวนี้แล้ว
ครับ
อ่า อยู่นี่นะครับ ผมสิเฮ็ดอย่างอยู่นี่นี่อย่างละบ่อครับ
ครับ
อ่า ขึ้นตัวนี้แล้วปกติเฮ็ดกันสลับกันหมุนเวียนไปครับ
ครับ
ครับ ที่เฮ็ดหมุนเวียนแล้วแต่
ครับ
แล้วแต่พ่อพันธุ์ตัวใดแม่พันธุ์ตัวใดสมบูรณ์
ครับ
ที่เอาขึ้นมาเพาะจั่งซี้ครับ
ครับ ใน ในการเพาะปลาตะเพียนนี่ครับ เริ่ม เริ่มแรกเรามีการเตรียมพื้นที่เตรียมบ่อจั่งใดครับ
อ่า ก็เฮ็ดคือกันล่ะครับกับอ่าปลานี่ที่อันนี้ผมที่ตากบ่อตากบ่อแล้วก็อ่าให้บ่อแห้งบ่อแห้งแล้วเรียบร้อยปึ๊บผมผมก็สิเอาน้ำกรองน้ำลง
ครับ ครับ ครับ
เอาน้ำลงแล้วเรียบร้อยปึ๊บอ่าเอาน้ำลงแล้วเรียบร้อยปึ๊บก็พักน้ำจักคืนหนึ่ง
ครับ อืม
อ่าจักคืนหนึ่งมื้อหนึ่งคืนหนึ่งจั่งซี้
ครับ
แล้วก็จั่งที่เอาลูกไลลงมาปล่อยครับ
อ๋อ ใช้ ใช้เวลาการฟักออกจากไข่นี่โดนปานใดครับ
อ่าก็ถามว่าโดนบ่มันก็อยู่ลางมื้อก็ลางเที่ยก็สองสามมื้อลางเที่ยก็อาทิตย์หนึ่งจั่งซี้แหละครับแล้วแต่ว่าไอ้เขาสิฟักออกมาอันนี้ปึ๊บถ้าเขาฟักออกมาไปส่ำเป็นลูกไลเราสิตักเบิ่งเรื่อยครับ
อ๋อ ครับ
โดยที่ตักเบิ่งเรื่อยตักเบิ่งเรื่อยว่าอ่าส่ำแบบเป็นโอเคตักเบิ่งแล้วเราเบิ่งแล้วมันสิในสายตาประสบการณ์ล่ะครับ
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเราก็เอาผ้าสอนขึ้นมาหรือบ่ก็เอาผ้ากองกองเอา
ครับ
เปิดน้ำใส่ท่อไอ้ออกระบายออกแล้วก็เอาผ้ากองกองเอาครับกองแล้วเพื่อเราก็เอาใส่ถุงอัดปลามา
ครับ
อัดใส่ออกซิเจนมาเพื่อเราเอาลงมาปล่อยในบ่อดิน
อ๋อ ปล่อยในบ่อ
แม่นครับ
ครับ อืม ครับ ในการอนุบาลในบ่อดินนี่ครับ เราใช้อิหยังครับในการให้อาหารเขา
อ่าให้อาหารเขาก็ให้มีลำอ่อน
ครับ
ก็มีหัวอาหารแล้วแต่ปลาไซส์ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไซส์น้อยก็ให้ลำอ่อนไปก่อนครับลูกไล่ก็ให้อันนี้ลำอ่อนไปก่อนครับ
อืม ครับ เราจะเริ่ม เริ่มคัดออกไปจำหน่ายเป็นพันธุ์ปลานี่ ช่วงอายุประมาณเท่าใดครับ
อ่ามันก็อยู่ที่ว่าไอ้นี่นะครับลางส่วนมากถ้ามันก็สิขึ้นมาปลาเนี่ยลางโตมันสิขึ้นมาบ่อ่าเราก็ต้องมันก็สิสังเกตเบิ่งใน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 การเลี้ยงของเรานี่แหละครับเวลาเราให้หัวอาหารเนี่ยเวลาเขาขึ้นมากินหัวอาหารเนี่ยเอ๊ะปลาเราใหญ่แล้วบ่น้ออิหยังบ่น้อแล้วเราก็สิตักเบิ่งเรื่อยครับ
ครับ
อ่าตักเบิ่งแล้วเรียบร้อยปึ๊บอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการปลาไซส์ใด
ครับ
อ่าถ้าต้องการไซส์นั่นไซส์นี่พวกผมก็สิขึ้นตามตามไซส์ที่ลูกค้าสั่งครับต้องต้องแจ้งแบบนี้ครับ
อ๋อครับ ครับ
อ่า
อืม ครับ ใน ในการขึ้นแต่ละบ่อนี่ที่ว่าเราทำการสูบออกนี่
ครับ
เราจะจับเทื่อเดียวหมดเลยบ่ครับหรือจั่งใด
ขึ้นถ้าหากว่าออเดอร์มาหลาย
ครับ
พวกผมที่สูบน้ำขึ้นแล้วก็ที่ขึ้นไปพักไว้ในอ่าง
ครับ
ขึ้นเบิดเลยครับถ้าออเดอร์มาหลายแต่ว่าถ้าออเดอร์หลักพันสองพัน
อืม ครับ
สามพันบ่ถึงห้าพันเนี่ย
ครับ
หรือบ่ถึงหมื่นเนี่ยพวกผมที่ใส่ผ้าสอนสอนเอาเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าปลามันหลายจั่งใดก็สอนก็ถูกอยู่แล้วครับ
ครับ
ถ้าหลักพันเนี่ยผมสอนเที่ยเดียวก็ถูกแล้วครับ
อื ม ครับ ในการเพาะปลาตะเพียนนี่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับหยังบ่ครับของเรานี่
อ่ากล่าวว่ามีบ่มันก็เป็นช่วงครับลางเที่ยมันก็มีคือกันแต่ว่ามันก็มียาแก้
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าปลาเป็นโรคมันสิขึ้นส่งลูกค้าบ่ได้
อืม
ขึ้นส่งลูกค้าครับผมก็สิมีปัญหาก็เสียชื่อฟาร์มครับ
ครับ
มันสิเป็นจั่งซี้ครับ
อ๋อ ก็คือ คืออยู่นี่เรารับประกันว่า
ครับ แม่นครับ
ปลาที่เราเอาออกไปมันแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงทุกตัวครับมันต้องจั่งซั้นครับมันจั่งถึงถึงสิส่งลูกค้าได้ครับเพราะว่าถ้าไปส่งลูกค้าแล้วถ้าหากว่ามันตายคาถุงจั่งซี้หลายตัวจั่งซี้เราก็อยากอายเพิ่นมันก็สิไปส่งเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะครับแนวนั้นเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็อยากได้จ
ครับ อ๋อ ครับ คั่รับ
งซี้นะครับ
ครับ เป็นจั่งใดครับ ออร์เดอร์เข้ามาต่อเนื่องบ่ครับ ช่วง ช่วงนี้ครับ
อ่าช่วงนี้ก็โอเคอยู่ครับก็เรื่อยๆครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าผมอยู่นี่ผมก็เอาตามออเดอร์
ครับ
เอาไปตามออเดอร์ออเดอร์ก็โอเคอยู่ครับก็ผ่านก็เป็นอาชีพหลักเลยแหละครับปลานี่คืออาชีพหลักครับ
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าโดยที่
เราเราเราจำหน่ายจั่งใดภายในฟาร์มเราครับ
อ่าตั้งแต่ไซส์นะครับแล้วแต่ไซส์จำหน่ายตั้งแต่ราคาห้าสิบสตางค์ขึ้นไปครับ
ครับ ครับ
ครับตั้งแต่ห้าสิบสตางค์ขึ้นไป
อืม
อ่าแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ปลาครับอ่าว่าอยากได้ปลาหยังก็ราคาตามปลาครับ
ครับ ครับ
โดยที่โทรมาถามได้เลยครับผม
ครับ อ๋อ ก็คือมีการคัดไซซ์ก่อน
แม่นครับขึ้นไปตอนแรกนี่บ่แม่นว่าที่เอาไปส่งลูกค้าพักแล้วที่ส่งลูกค้าเลยเด้ครับ
ครับ
ต้องเอามากรองตามไซส์ครับ
ครับ
ว่าลูกค้าต้องการไซส์ใดลูกค้าเจ้านี้ต้องการไซส์ใด
ครับ
เพื่อที่เอามาเฮ็ดตามไซส์ครับพวกผมที่มีตากรองกรองออกครับ
ครับ อ๋อ ราคาก็สิต่างกัน
แม่นครับราคาที่ต่างกันครับใหญ่เขาก็ขายไป
ครับ ครับ
ราคาใหญ่กลางลงมาเขาก็ขายราคาหนึ่งน้อยลงมาเขาอีกขายอีกราคาหนึ่งจังซี่แหละครับ
ครับ ครับ ราคา ราคาส่งกับราคาเรานี่มันต่างกันแม่นบ่ครับ
อ่าแม่นครับมันจะคนละราคาครับถ้าฟาร์มจังซี่มันก็คือเว้าง่ายๆว่าคือฟาร์มปลาเป็นอะไรที่เขาจะ
ครับ
co กันทุกฟาร์ม
ครับ
co กันทุกฟาร์มก็คือว่าปลาตัวนี้ฟาร์มผมส่งลูกค้าบ่ทันผมก็ไปดึงปลาฟาร์มนั่นมา
อืม
อ่าปลาตัวนี้อ่าฟาร์มนั่นส่งบ่ทันเขาก็ดึงปลาผมไปคือกันครับมันที่เป็นจังซี่ครับฟาร์มปลาจะเป็นธุรกิจที่ไม่แข่งขันครับ
อ๋อ ครับ ครับ
เป็นธุรกิจที่ไปด้วยกันหมดครับ
อ๋อ
ครับเป็นธุรกิจที่เกษตรที่แบบอยู่แบบอ่าร่วมกันครับ
ครับ
ทุกอย่างครับ
ครับ อยู่นี่ก็คือทำรายได้ได้ตลอดทั้งปี
ได้ทั้งปีครับ
ครับ
ได้ทั้งปีครับ
เพราะ เพราะว่ามันมี มันมีปลาหลายชนิดเนาะ
แมนครับปลาหนึ่งปลาหลายชนิดแล้วเราทำไม่ได้ทำอยู่อย่างเดียว
อืม
ครับเราถ้าสมมติว่าไม่มีออเดอร์ปลาเราก็ยังทำอย่างอื่นได้อีกครับ
ครับ
ให้ต่อยอดกันไปยังสั่นครับ
อ๋อ
ครับ
เอา เอา ห่าเทื่อพี่น้องอยากได้พันธุ์ปลาตะเพียนน่ะครับ ครับ สามารถติดต่อได้ทางใดครับ
อ่าทั้งเพจผมนะครับเฮียดอนฟาร์มหรืออ่าเบอร์โทรศูนย์หกสี่แปดเก้าแปดสี่หกห้าเก้าครับ
ครับ ครับ
หรือทาง add ไลน์
ครับ
อ่าเบอร์โทรอ่า add ไลน์เบอร์โทรศูนย์หกสี่
ครับ
แปดเก้าแปด สี่หกห้าเก้า ครับ
ครับ หรือหรืออยากเข้ามาซื้อใน ในพื้นที่
อ่าหน้าหน้าฟาร์มเลยก็ได้ครับโดยที่โทรเข้ามาบอกก่อนลางเที่ยผมอาจจะบ่ได้อยู่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็มีคือเก่าครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมก็อยู่คือเก่า
ครับ
อ่าผมผมก็ได้ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมเนี่ยขายให้ได้เลยครับผม
ครับ สถานที่ตั้งอยู่ไสครับ
อ่าสถานที่ตั้งอยู่ณบ้านแหใต้ตำบลแหใต้ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ อ๋อ ก็เข้ามาสอบถามได้ก่อนเนาะ
แม่นครับ
ครับ